แพที่นี่จะเป็นแบบริมน้ำนะคะนี่ชอบวิวที่นี่มากเลยฟรีอาหารเช้าแล้วก็ฟรีล่องแพเปียกเหมาะสำหรับพาน้องแมวมาเที่ยวนะเพราะว่าน้องแมวพักได้ไม่ดื้อเลย
กำลังอยู่ในระหว่างสำรวจ
Green House River Kwai Resort น้องแมวพักได้นะนี่เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ
เอาละครับ อันนี้เป็น แพนะริมน้ำไปดูกัน มาถึงห้องแล้ว
นี่ห้องพักของเรานะคะคือห้อง V4 น้องแมวพักได้นะคะนี่
นี่ครับ
อย่าดิ้นสิลูก โอ๊ย
<laughs> เสียชื่อหมดเลย
บอกว่านิ่งๆคือนี่ น้องน่ารักค่ะน้องน่ารักแพที่นี่จะเป็นแบบริมน้ำนะคะนี่ชอบวิวที่นี่มากเลยเนี่ยตื่นมาเช้าๆแล้วคือดูวิวตรงนี้คือดีมากเลยนะคะตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นฟรีอาหารเช้าแล้วก็ฟรีล่องแพเปียกนะคะนี่เหมาะสำหรับพาน้องแมวมาเที่ยวนะเพราะว่าน้องแมวพักได้ดูที่นอนก็กว้างนะนุ่มด้วยอันนี้ของเรากับพี่ลุงตัวนี้จะเป็นของเดียวกับโซดานะ
เดี๋ยวลีน่า
ลีน่าตรงนี้
ลีน่านอนพื้นลีน่าจองพื้น
เสียสละให้แมวรักแมว <laughs> หยอกหยอกแอร์ในตัวนะคะมีแอร์ให้ไม่ร้อนแล้วก็มีทีวี มีการต้มน้ำร้อนแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะนี่แล้วก็มีอ่างล้างหน้าชอบมากเลยอ่ะที่นี่คือแบบถ่ายรูปสวยแสงดีมากเลยนะนี่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนี่ไม่ต้องกลัวหนาว
วิวสวยมากเลย
ชอบมากเลยมันเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแล้วก็ใครที่มีน้องหมาน้องแมวก็คือตอบโจทย์มากเลยที่นี่
นี่ครับวิวอย่างนี้เลยเนี่ยน้องสำรวจ
ชอบแหละชอบ
นี่ครับถ่ายกันใหญ่
เฮ้ยน่ารักไม่มองกล้องเลยอ่ะลูกไม่ดื้อเลย
กำลังอยู่ในระหว่างสำรวจ นี่ครับโอ้โหมุมถ่ายรูปนี่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปด้านบนตรงโน้นกันนะคะ
มันเป็นบนแพใช่ไหม
ใช่มันเป็นบนแพ
เอาแมวไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่น้องสนุกกับการชมวิวอยู่เนี่ย
นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็น
เปล
เฮ้ย วิวสวยมากเลยอะ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศดีมากเลยอะตอนเย็นเรามีหมูกระทะนะ ที่นี่เขามีบริการหมูกระทะแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยนะคะคือดีมากนี่เราสั่งหมูกระทะไปแล้วกำลังรอ
นี่ครับเดี๋ยวรอหมูกระทะนี่ลูกน้องกำลัง <laughs> สำรวจอยู่มีความสุขมากเลยนะ
ชอบมากเลยเนี่ยเดินทั่วห้องเลยชอบ
นี่ครับเหมือนโมโหหิวมาจากไหนไม่รู้
ใช่สั่งเหมือนโมโหหิวเลยอ่ะ
นี่ครับน่าสามารถนั่งกินหน้าที่พักได้เลย
Cheat day ใช่ปะ
Cheat every day เมื่อวานก็ cheat day ไม่เหรอ ขอเสียงคนลดน้ำหนักหน่อยเร็ว
การออกกำลังกายที่ดีคือการเดิน
ไปกิน
เดินไปกิน
มีบรรยากาศ
ดีมากเลยอ่ะ
หลับเรียบร้อยโซดา
สวัสดีตอนเช้านี่อาหารเช้าก็มีข้าวต้มแล้วก็ American breakfast ข้าวผัดของเราสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ
อ่า อันไหนฟรีอันไหนฟรี
อันนี้ข้าวต้มกับ breakfast ฟรีแล้วก็มีน้ำส้ม
อ่าฟรีฟรีในค่าห้องใช่ไหม
ใช่
อ่า
ตื่นมาแล้วเห็นวิวแบบนี้เลยนางชอบมากเธอแย่งซีนฉันตลอดเลยโซดา
เออ <laughs>
ขาวอวบจมูกชมพู
นี่มีความสุขใหญ่
วิวดีมากเลย
หลายคนถามว่าพาแมวมาเที่ยวเงี้ยแล้วเราจัดการเรื่องไอ้นี่ยังไง
ห้องน้ำของน้องมาด้วยนี่
เออใส่ทรายใส่อะไรน้องก็จะเข้าเอง
ใช่แล้วก็เราแค่มีหน้าที่เก็บขี้น้องแล้ว
<laughs> ไม่อยากกลับแน่เลยนะ
ดูนางไม่อยากกลับอ่ะ
<laughs> เรโอร้องแล้วอะไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับ
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวพามาใหม่นะ
เดี๋ยวพามา
น้องยังไม่อยากกลับเลยนะเนี่ย
ใช่
อยู่ที่วัดถ้ำภูว้านะนี่
แมวเข้าได้นะเนี่ย
ใช่วัดที่นี่เย็นนะข้างในไม่ร้อน
เย็น เดินสบายเลยเนี่ย
โย่
นี่นางชอบนะอากาศไม่ได้ร้อนเพราะว่าอยู่ข้างในเป็นถ้ำข้างในมันเย็นสบายน้องก็จะสงสัยไปเรื่อย
ข้างในมันเย็นใช่ครับ <laughs> นี่ครับเลย
พยายามจะเดินอย่างเดียวเลย
<laughs>
เดินสำรวจนี่ก็เป็น
ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะ
เพื่อนที่พาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวได้นะ
ใช่ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปไม่ได้กลับมา